สนับสนุนโดยชิเซโด Professional Thailand เรื่องคุยเยอะใช่แล้วคุ้มจาก One Two Call เหมาเหมา
โอเค สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน หวังว่าจะมีวันที่ดีครับ โอ้ โอ้ no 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 ค่ารถยนต์รถไฟรถมอเตอร์ไซค์ระยะทางทำงานต้องเดินทางไกล จ่ายเท่าไร ไม่เคยพอ ค่าน้ำไฟค่าใช้โทรศัพท์ที่เก็บเงินทันทีเมื่อมีคนรับ ให้จ่ายเท่าไร ไม่เคยพอ 10,000 20,000 30,000ก็ยังไม่พอ 40,000ก็ยังไม่พอ 10,000 20,000 30,000ก็ยังไม่พอ 40,000ฉันน่าหัวเราะฉันยังไม่พอฉันยังต้องการ อีกหมื่น โอ้ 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 ใต้โต๊ะใต้ดินรินน้ำชงน้ำชาภาษีที่จ่ายไปไม่มีคุณค่า ให้จ่ายเท่าไร ไม่เคยพอ ค่าใช้จ่ายมากมายทุรนทุรายคุณภาพของเราไม่มีความหมาย ให้จ่ายเท่าไร ก็ไม่พอ 10,000 20,000 30,000ก็ยังไม่พอ 40,000ก็ยังไม่พอ 10,000 20,000 30,000ก็ยังไม่พอ 40,000ฉันน่าหัวเราะฉันยังไม่พอฉันยังต้องการฉันยังไม่พอ ฉันยังต้องการอีกหมื่น
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่จบลงไปนะคะ นั่นก็คือการแสดงสดนะคะจาก2หนุ่มนะคะสมาชิกวงภูมิจิตค่ะ ซึ่งพวกเขาบอกนะคะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นร็อกสำเนียงไทยสไตล์ภูมิจิตนะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงต้องมาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอแนะนำทีละท่านละกันค่ะ ท่านแรกนะคะ นักร้องนำพี่พุทธพุทธิยศผลชีวินนะคะ แล้วก็ท่านต่อไปนะคะก็คือพี่บอมทิตินันจันแต่งผลมือเบสนั่นเองเอาละค่ะต้อนรับเข้าสู่ Mango Cafe นะคะ ขอเริ่มต้นคำถามแรกเลยกับเพลงที่เพิ่งจบไปดีกว่านะคะ ชื่อเพลงว่าเงินหมื่นมันกำลังมาเลยในช่วงนี้นะคะ มีความหมายยังไงเนื้อหาเพลงเป็นยังไงคะพี่บอม
อืม
พี่บอมค่ะ พี่บอมตอบแทนก็ได้
แหมพี่พุทธจิบน้ำนานนะครับ
<laughs> จิบนาน ค่ะ
ถามพี่พุทธดีกว่าครับได้ชัดเจนกว่า
ใครดีคะ ถามพี่พุทธดีกว่า
ก็ เงินหมื่นว่าด้วยเรื่องระบบการของมนุษย์เงินเดือนหนึ่งคนครับ
ค่ะ
การค่าใช้จ่ายสูงมากขณะเดียวกันก็เงินเดือนได้ค่อนข้างจำกัดครับ เท่านั้นเองครับ
สะท้อนแค่นี้เลยไม่ได้แบบลึกซึ้ง
เป็น ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรครับก็ระบบเศรษฐศาสตร์ทั่วไปครับ
ค่ะก็คือเหมือนกับว่าทุนนิยมในสังคมไทยมันต้องใช้เงินเยอะๆไม่พอเงินเดือนไม่พอ
ก็ อะไรอย่างนั้นครับเป็นพวกขี้บ่นธรรมดาครับ
นิดนึง อ๋อก็คือเป็นเสียงบ่นคือมาจากประสบการณ์ของเราเองไหมพี่ว่า
ใช่ ใช่เลยครับ
เงินเดือนไม่พอ
ก็ประมาณนั้นครับที่จริงก็พอเลยครับเพียงแต่ว่าพอมานั่งนึกถึงคำนวณอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าที่จริงเราอาจจะใช้ในวันหนึ่งได้น้อยกว่านี้มากครับถ้าไม่ต้องนู่นถ้าไม่ต้องนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแต่ในเพลงเนี่ยนะคะจะเห็นว่ามันจะมีการใช้ดนตรีที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่เพราะว่ามันจะมีหยุดแล้วก็ร้องใช่ไหมเป็นหรือว่าเป็นการ
อ๋อก็ สนุกสนุกดีครับให้มันมี dynamic เฉยๆครับเพราะถ้าฟังเต็มวงก็จะอีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าพอ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋ออันนี้คือเป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันพิเศษ
อะคูสติกมาก็เลยสำหรับรายการ
Mango Cafe
Mango Cafe ก็ได้ฟังในเวอร์ชั่นที่แปลกประหลาดออกไปครับ
ค่ะเอาละค่ะถามถึงวงบ้างนะคะภูมิจิตค่ะเป็นวงดนตรีในสไตล์ไหนแล้วก็มีมานานแค่ไหนล่ะพี่
อันที่จริงวงเนี่ยจะ8ปีละแต่ที่จริงเราชอบเรียกวงเราว่า
ค่ะ
ตอนแรกๆเราจะเรียกว่า Modern Psychedelic Contemporary Traditional เพื่อชีวิต Dream Pop Dance Band Rock
ไม่เป็นไรเอาตอนนี้เลยดีกว่าตอนนั้นไม่เป็นไรตอนนั้นช่างมันยาวไป
อ๋อตอนนี้เหรอ ตอนนี้เรา
เรียกว่า
เป็น
<laughs>
ร็อกร็อกไทยๆคล้ายๆเป็นทองหยอดครับทองหยอดร็อก
ยังไงอะพี่
คือทองหยอดเนี่ยที่จริงเป็นขนมโปรตุเกสครับแต่มันอยู่ในสังคมไทยจนกลายเป็นขนมไทยไปแล้วครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับดนตรีร็อกที่เมื่อกี้หนูก็จะถามว่าร็อกไทยได้ยังไงในเมื่อร็อกเนี่ยมันเป็นของตะวันตกเขาแล้วเราเอามา
ใช่
adapt ใหม่หรือยังไงพี่ถึงเป็นร็อกไทย
คือหลาย ๆ อย่างครับเรื่องความโตมากีตาร์ถ้าฟังในเพลงเต็มๆครับของการ มือกีตาร์ก็จะไปซื้อพิณอีสานมานั่งฟังเป็น10อัลบั้มเลยครับแล้วก็แบบ
ค่ะ อืม
ซึม sound แบบอีสานเข้ามา
ค่ะ
เนื้อเพลงก็จะพูดถึงแบบชีวิตในแบบเมืองไทยมากๆครับคือผมคิดว่าคนฟินแลนด์ไม่น่าจะบ่นเรื่องนี้ครับ
ค่ะ แล้วนอกจากที่บอกว่ามีเรื่องของชีวิตคนเมืองไปแล้วนะคะชีวิตคนไทยก็คือในเพลงอื่นๆของภูมิจิตจะสอดแทรกเรื่องราวชีวิตมนุษย์เอาไว้หรือยังไงพี่
ก็คุยกันเรื่องรอบๆตัวเลยครับ
อย่างเช่นอะไรมั้ง
ก่อนหน้านี้ก็มียูนิฟอร์มครับ
ค่ะ
ยูนิฟอร์มก็ว่าด้วยเรื่องประสบการณ์การแบ่งสีกันของกีฬาสี
ค่ะ <laughs> ของกิจกรรม
ของกิจกรรมกีฬาสีกันครับก็คือผมอย่างยูนิฟอร์มผมมานึกถึงตอนเด็กๆอะครับว่าสมัยผมอยู่มัธยมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเชียร์ลิเวอร์พูลครับเพื่อนเชียร์แมนยูครับพอถึงเช้าวันจันทร์ปุ๊บจะต้องแบบ
ค่ะ
ต้องมาทะเลาะกันอะ
บทขยี้กันเลย
บทขยี้กันแต่แบบพอโรงเรียนผมไปเตะกับบอลอีกโรงเรียนหนึ่งไอ้เพื่อนที่บทขยี้กันน่ะ
ก็กลับมา
ก็กลับมาเป็นเพื่อนกันครับ
เพื่อที่จะไปสู้กับอีกโรงเรียนหนึ่ง
ใช่แล้วพอ ไอ้นักบอลสองโรงเรียนครับไปติดทีมชาติด้วยกันครับ
อืม
เราก็เอ้าเราก็เชียร์ทีมชาติด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยประหลาดดีครับ
ค่ะ ก็คือเหมือน อันนี้คือพี่พุทธแต่งเพลงเองทุกเพลงเลยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากชีวิตประจำวันแต่ดูเนื้อเพลงแล้วนะคะเท่าที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ค่อยร็อกมันดูเพื่อชีวิตยังไงไม่รู้อะ
รอบๆตัวครับ อ๋อเอาเหรอครับเรา
แล้วเนื้อเพลงมันดูแบบว่ามันแบบดูแบบฟังแล้วจะมีกำลังใจดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพื่อการดำรงชีวิตอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ได้
ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นร็อกเพื่อชีวิตได้ไหมหรือว่า
ก็เป็นเรื่อง ก็ได้ครับ
ยังไง
ก็ได้ครับเพื่อชีวิตร็อกก็ได้ครับ
ค่ะแล้วทำไม
ฝอยทองร็อกก็ได้ครับทองหยอดร็อกก็ได้ครับ
<laughs> ฝอยทองอะไรก็ได้ ซึ่งทำไมเราถึงเลือกที่จะมาแนวทางนี้พี่ในเมื่อเพลงวงร็อกหลายๆเพลงเขาจะวงร็อกหลายๆวงเขาจะเล่นแนวแบบอกหักรักคุดอะไรอย่างเงี้ยเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ย
เฮ้ยแล้วอย่างนี้ไม่เท่เหรอ
ก็เท่แต่หมายถึงว่ามันเป็นเท่แบบอีกแบบนึงไงคะอะไรที่ทำให้เรามาทางนี้คือฉีกไม่เหมือนคนอื่น
เออเท่จะตาย อ่าใช่ใช่ อ๋อเปล่าไม่ได้ฉีกอะไรผมเขียนเพลงรักไม่เก่งเฉยๆครับ
เพราะประสบการณ์
ก็
น้อยหรือว่า <laughs>
น้อยน้อยน้อย พูดแล้วมันเศร้า
เยอะจนไม่รู้จะยังไงฮะพี่บอมมีความคิดเห็นไหมคะในเรื่องนี้
ไม่มีครับ
<laughs> พี่บอมนี่เรามานั่งเป็นพ็อปเดี๋ยวตอนจบเราจะบอกว่าขอบคุณพี่บอมจากวงภูมิจิตด้วยที่มานั่งอยู่เฉยๆนะคะความจริงพี่บอมต้องพูดคุยบ้างนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อครับ
การแล้วการมาร่วมงานกันพี่บอมรู้สึกว่าเป็นสมาชิกใหม่ด้วย
ใช่ครับ
เล่าถึงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมอยู่ดีๆเราถึงมาจอยกับภูมิจิตได้อะไรมันเส้นสายอะไรมันตรงกันยังไงพี่
เส้นสายอะไรตรงกัน
เซนส์อะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไร
เพราะมันไม่
เพราะตอนนั้นขาดมือเบสพอดีครับ
เพราะตอนนั้นขาดมือเบสแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
ก็เลยมา
ก็เลยมาเล่นครับ
แล้วเราไปเห็นเขาจากที่ไหนยังไง
อ๋อคือเป็นเพื่อนๆกันมาก่อนคือบอมเล่นกับอีกวงหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วตอนแรกพอมือเบสคนเก่าผมออกไปก็เลยบอมก็เลยบอกว่าบอมและเพื่อนๆก็เลยบอกลองเชียร์บอมให้มาเล่นไหมครับ
ค่ะ อืม
แล้วพอดีบอม บอมอ่านคุโรมาตี้ครับ
ค่ะ
ก็เลยอยู่วงเดียวกัน
ก็เลยอยู่ <laughs> เหรอคะ
ใช่ใช่
มันเป็นเหตุผลใช่ไหมพี่
คือเราตั้งง่ายๆว่าคนอยู่วงเราต้องอยู่ด้วยกันกับเราได้ครับแล้วสมาชิกในวง 3 คนน่ะ
มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน
อ่านคุโรมาตี้ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วบอมมันอ่านคุโรมาตี้ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ถ้าไม่ได้อ่านนี่ก็ไม่ได้เป็นแล้วนะคะ
ก็เลยเป็นสมาชิกวง ก็ไม่ได้เป็นใช่ครับ
เป็นคุโรมาตี้ล็อก
ภู มิใจไหมคะพี่
อ๋อภูมิใจครับก็ดีครับ
<laughs> ตอนแรกเล่นดนตรีแนวไหนอยู่คะพี่บอม
Rock and Roll
เป็น Rock and Roll ครับ
หนูถามพี่บอมอะ
อ๋อครับ
เห็นมันมีคิดนานครับ
<laughs> โอเคให้เขาได้มีโอกาสเกิดบ้างนะคะ
อ๋อครับครับ
เอากล้องไปซูมไปหน้ามันเยอะๆครับ
นะคะกล้องซูมหน้าพี่บอมนิดนึงนะคะเล่นมานานแค่ไหนแล้วคะพี่เล่นเบส
หมายถึงเล่นดนตรีเหรอครับ
เล่นดนตรีเลยตั้งแต่แรก
น่าจะประมาณถ้านับถึงตอนนี้น่าจะสัก8 ปี
ก็พอๆกับ
พอๆกับวง
พอๆกับวงเกิด
วงเลยแต่ว่ามารวมกับวงนี้ได้ประมาณ
4 ปีครับ
4 ปีแล้วครับ
แล้วสมาชิกคนอื่นๆมีใครบ้างคะพี่ที่เหลือ
ก็มีการเกษมจันยาวรวงศ์ครับเป็นสมาชิก
ค่ะ
ริเริ่มมากับผมครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือแม็กอัศนัยอัศกุลครับแม็กตอนนี้ก็เป็นดีเจที่
ค่ะ
Fat Radio แล้วก็ เป็นนักร้องนำวง The Super Glasses Ska Ensemble ครับ
ค่ะก็เรียกว่าไปเป็นมือปืนรับจ้างคือไปอยู่หลายที่เลย
ไม่มือปืนรับจ้างคือจริงจังทุกที่ครับจริงจังทุกที่
จริงจังทุกที่โอ้เขามีเวลาด้วยนะคะถ้าวันไหนต้องไปเล่นงานเดียวกันนะ
ก็ต้องให้ Super Glasses ไปก่อนเพราะ Super Glasses ได้ตังค์ภูมิจิตไม่ค่อยได้ตังค์เลยไม่ค่อยมา
ทำไมอ่ะ
ครับซุปเปอร์กาเซ่เขาเป็นนักร้องนำครับ
<laughs> เป็นนักร้องนำ
อ๋อเขามีบทบาทชัดเจน
ถ้าเขาไม่ไปก็
อ๋อเขาไม่ไปเขาก็เล่นไม่ได้
อ๋อก็เล่นไม่ได
อะไรอ้ย่างเงี้ยครับภูมิจิตก็ต้อง cancel ไปแทน
นะคะโห อย่างนี้นะคะ
เสียสละเพื่อคนหมู่มาก
ค่ะก็สี่คน
ใช่ครับ
เป็นผู้ชายสี่คนที่มีอุดมการณ์ทางดนตรีเหมือนกันเลยเหรอพี่ เหมือนกันเนาะ
ก็ไม่ขนาดนั้นมั้ง
อุดมการณ์ทางดนตรี
อุดมการณ์เรา
คือเหมือนกับว่าชอบเพลงแนวเดียวกันหรือว่าอยากจะทำเพลงแนวเดียวกันออกมาให้คนฟังได้ฟัง
ไม่ได้นึกขนาดนั้นครับที่จริงผมกับบอมก็ฟังเพลง เหมือนกันใน มี subset ที่ซ้อนกันจำนวนหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดครับ
ค่ะ พี่ชอบฟังเพลงแบบไหนมีแรงบันดาลใจมาจากรับดนตรีแนวไหน
โหเยอะนะ มีเวลาสักชั่วโมงไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะพูดได้เดี๋ยวเราตัดออกหมดเลยเอาจริงก็ใช้แค่5
อ๋อโอเค
นาที
เอ้ยจริงตอนเด็กๆ
ก็ให้คุยไปงั้นแหละ
อ่ะเราฟังโตอ่ะพวกแบบเพลงโฆษณาแล้วก็เพลงพวกแกมมี่พี่เบิร์ดคีตาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็อยู่ในกระแสป๊อปกระแสแบบ mass อยู่
โอ้ยตอนเด็กๆเราเต้นไอ้นี่ได้ด้วยนะ
เด็กๆ
อ๋อ
ไอ้จอห์นนี่แอนหลุยอ่ะ
ฟ้าบอยหรือเปล่า
ว้าบอยว้าบอย
เฮ้ยเขาจะมาแล้วนะคะเขาจะกลับมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วนะคะแรปเตอร์นะคะ
เฮ้ยจริงเหรอครับโอ้
อ๋อ
ย
เฮ้ยไม่น่าทันแรปเตอร์รุ่นนี้แบบหน้าดูโตกว่าแรปเตอร์มาก
เฮ้ยทันเขาทัน
ทันนะคะ
เวลาแบบเราเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับทุกครั้งที่แบบสมมุติว่าไปเล่นตามต่างจังหวัดเราก็จะมีท่อนแรปครับ
อ๋อครับ
ครับคือเล่นเพลงอะไร
โชว์หน่อยได้ไหมคะ
เล่นมาสักเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะแรปให้
เดี๋ยว <laughs> มันเล่นคอร์ดอะไรยังไง
เล่นเพลงนี้ก็ได้มากมายเล่นเพลงเงินหมื่นก็ได้
อ่ะ
เออ A minor A minor คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้เห็นไหมผมจะแรปท่อนนี้ได้ตลอดเลยครับ
นี่พี่แรปแล้วเหรอคะ พี่แน่ใจไหมคะว่าเมื่อกี้มันคือการแรปคุณผู้ชมทางบ้านหนูขอโทษจริงๆนะคะที่หนูเนี่ยได้เสนอให้พี่เขาลองทำให้ดูเพราะหนูก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้เป็นแบบทองหยอดร็อกในสไตล์ของเขานะ
แรปแล้ว ทองหยอดร็อกอะ
ทองหยอดร็อกมาแรปนะคะอะไรอย่างนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะหลังจากมีอัลบั้มชุดที่1แล้วตอนนี้มาถึงชุดที่2แล้ว
อันที่จริงต้องใช้คำว่ามหัศจรรย์มันก็เพิ่มขึ้นทุกวันครับ
แฟนๆ เพิ่มจำนวนขึ้นยังไง ค่ะ
แต่ว่าคือส่วนหนึ่งเราไม่เคยคิดจะทำอัลบั้ม2เลยคือเป้าหมายแรกก็คือจะทำอัลบั้มแรกแล้วก็ยุบวงครับ
ค่ะ
แล้วพอดีใช่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ก็รู้สึกว่ามันเท่ดีดูเป็นตำนานดีครับ
อัลบั้มเดียวเนี่ยนะจะเป็นตำนานน่าจะขยายคนฟังให้เยอะๆก่อนไหมให้เขาแบบ
ก็เนี่ยครับมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
รู้จักและรักเรามากมากมากก่อน
เขาก็รักผมขึ้นเรื่อยๆแหละครับ
ใครบอกพี่เนี่ยคนฟังบอก
ผมบอกตัวเองทุกวันเลยครับ
<laughs> ดีค่ะเป็นความคิดที่ดีพี่เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากจริง
เอ้ยดีดีดีจริงๆ
ค่ะเอาคือตอนแรกนี่มีอัลบั้ม
แต่ว่าพอ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเราไม่ได้เจอกันประมาณครึ่งปีครับคือหลังจากทัวร์อะไรเสร็จหมดแล้วหมดกับ Found and Lost อะ
ค่ะ ค่ะจากอัลบั้ม Bangkok Fever
ชุดแรก Found and Lost ครับ
Found and Lost ก่อนนะคะ
ก็แบบไม่ได้เจอกันครึ่งปีครับก็แต่ละคนก็ไปทำนู่นผมก็
ค่ะ
ไปบวช
ก็ Found and Lost กันไปคือมา Found กันแล้วก็
ใช่ใช่
Lost กันไปจริงๆค่ะ
ใช่แล้วก็ จู่ๆผมว่าช่วงหนึ่งผมก็แต่งเพลงได้เยอะมากช่วงที่ผมทำงานอยู่ที่โรงงานครับก็ได้เพลงมาเยอะมากจนรู้สึกว่าเอ้ยมันมีเพลงมากพอที่จะทำอัลบั้ม2แล้วยังจะอยากทำกันอยู่เปล่าก็เลยมารวมตัวกันแล้วก็ยังได้ทำกันอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เหตุเกิดเพราะความเหงาจริงๆครับ
เหตุเกิดเพราะความเหงาครับ
ก็คือเหงากันเฮ้ยแบบว่าเอ้ยไม่ได้เจอนานเลยอ่ะบอมอ่ะคิดถึงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
ตาเอง เกา
เขารักตัวเองเลยทีเดียวนะคะ
เกาตัวเองนะเกาคิดถึง
งั้นย้อนเมื่อกี้พูดถึงไหนๆก็พูดถึง Lost and Found Lost แล้วนะคะถามถึงว่าจากการเป็นวงภูมิจิตก็คือเริ่มต้นด้วยการเป็นแบนด์ที่เล่นสดตามอีเวนต์ตามงานมหาวิทยาลัยตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฟอยลอสครับ ครับ ใช่ครับ
มาเป็นอัลบั้มมาเป็นศิลปินได้ยังไง
ก็ คือเราพยายามมากกับการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองในงานต่างๆครับ
ค่ะ
ก็ไปเล่นงานนู้นงานนี้
ก็เรียกว่าเป็นขาประจำล่ะถ้ามีงานอีเวนต์มีกิจกรรมต้องมีภูมิจิต
หน้าด้านเสนอหน้าไปตลอดใช่แล้วก็
<laughs> ค่ะ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าไม่มีใครเหมาะกับที่จะทำอัลบั้มกับเราสักทีครับเราก็เลยทำเองมาพักหนึ่งครับจนจะเสร็จอัลบั้มแล้ว
ค่ะ
เราตอนนั้นก็ทำตังค์หมดก็เลยทำเสื้อขายแล้วก็มีจดหมายแนบว่าซื้อเสื้อตัวเนี้ยเพื่อเป็นทุนให้ภูมิจิตทำอัลบั้มครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้ไอ้จดหมายกับเสื้อนั้นน่ะไปถึงพี่ต้าพาราดอก
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งพี่ต้าเขาก็มาดูผมเล่นครับแล้วเขาก็ประมาณว่าเฮ้ย มันก็เล่นมาตั้งนานแล้วนะเพลงมันก็ดีทำไมไม่มีใครเอาไปทำสักทีอะไรเงี้ยครับ
พอ ค่ะ